ซึ่งผลก็ออกมาผลการศึกษาถูกเผยแพร่ ออกมาการประชุมสุดยอดประชาธิปไตยโคเปนเฮเกนซึ่งมีการจัดระหว่างวันที่ 14 13 และ 14 พฤษภาคม สรุปคือ democracy หรือประชาธิปไตยสหรัฐอเมริกากำลังแย่ลง นะครับพวกที่คลั่งประชาธิปไตยต้องรู้นะครับว่าตอนนี้หลักประชาธิปไตยตอนนี้กำลังแย่ลงตามลำดับและมีการประเมินว่าตอนนี้จีนดีกว่าด้วยซ้ำไป สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ ทั้งสงครามยูเครนสหรัฐอเมริการัสเซียและจีนนะครับที่ฟัดกันทั้งสงครามทางการค้าและสงครามอาวุธกำลังเป็นประเด็น ที่ถูกจับตามองนะครับและเกี่ยวข้องเรื่องของ democracy หรือประชาธิปไตยที่กำลังเกิดขึ้นทั่วโลก ยูเครนท่าทีก็อ่อนลงนะครับเซเลนสกี้ก็บอกพร้อมพบกับปูตินที่ตุรกีนะครับหลังจากถูกทรัมป์กดดันให้ตอบรับการเจรจาโดยตรง ประธานาธิบดีโวโลดิมีร์เซเลนสกี้นะครับแห่งยูเครน ยืนยันว่าพร้อมพบกับวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียในการเจรจากับตุรกี ในการเจรจาที่ตุรกีหลังจากที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์บอกต่อสาธารณชนนะครับ ให้ตอบรับข้อเสนอการเจรจาหลังจากผู้นำเครมลิน ในทันทีนะครับในขณะที่รัสเซียก็มีการส่งโดรน กว่า100ลำนะครับเข้าทำการโจมตีทั่วยูเครนนะครับหลังเซเลนสกี้ถูกทรัมป์กดดัน จนออกมาท้าปูติน เจอที่ตุรกีนะครับแต่ย้ำมอสโกต้องรับข้อเสนอหยุดยิง30วัน รัสเซียส่งโดรน108ลำเข้าทำการโจมตีทั่วยูเครนเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาหลังจากเซเลนสกี้ที่เจอแรงกดดันจากทรัมป์ท้าทายให้ปูตินไปพบ กันตัวต่อตัวที่ตุรกี ปลายสัปดาห์นี้ กระนั้นก็ย้ำให้รัสเซียยอมรับข้อเสนอหยุดยิงทันที30วันโดยไม่มีเงื่อนไขการท้าทายในวันที่ผ่านมาโวโลดิมีร์เซเลนสกี้เกิดขึ้นหลังจากที่ผู้นำยุโรปร่วมกับยูเครนเรียกร้องให้รัสเซียยอมหยุดยิง30วัน โดยปราศจากเงื่อนไขเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเป็นต้นไปไม่เช่นนั้นจะถูก sanction รอบใหม่ แล้วปรากฏว่าในวันต่อมาประธานาธิบดีวลาดิมีร์ปูติน ซึ่งไม่ได้ตอบข้อเรียกร้องแกมข่มขู่โดยตรงกลับตอบโต้ด้วยการเสนอให้เจรจาโดยตรงระหว่างรัสเซียกับยูเครน ที่ปราศจากเงื่อนไขใดๆในนครอิสตันบูลของตุรกีในวันพฤหัสบดี ในขณะที่สัญญาณดีฮามาสก็เตรียมปล่อยตัวประกันชาวอเมริกัน ต้อนรับทรัมป์เยือนตะวันออกกลาง ตัวประกันชาวอเมริกันนะครับ เอดานอเล็กซานเดอร์ ที่ถูกจับกุมตัวที่กาซาได้ถูกปล่อยตัวเร็วๆนี้นะครับจากคำยืนยันของเจ้าที่ระดับสูงของฮามาสนับเป็นการเคลื่อนไหวที่มีการเจรจาไกล่เกลี่ย ในกาตาร์และก็อียิปต์มองว่าเป็นก้าวย่างสำคัญที่อาจนำไปสู่การบรรลุข้อตกลงหยุดยิง เจ้าที่ฮามาสไม่ระบุวันเวลาในการปล่อยตัวอเล็กซานเดอร์ทหารวัย 21 ปีในกองทัพอิสราเอลที่เกิดขึ้นและเติบโตในสหรัฐอเมริกาในรัฐนิวเจอร์ซีย์ของสหรัฐอเมริกา แต่แหล่งข่าวใกล้ชิด ให้ข้อมูลกับรอยเตอร์ว่าปล่อยตัวน่าจะเกิดขึ้นในวันอังคารฮามาสระบุว่าการคืนอิสรภาพให้แก่อเล็กซานเดอร์ ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นตัวประกันอเมริกันคนสุดท้ายที่ยังคงมีชีวิตอยู่เป็นส่วนหนึ่งของความพยายามทำข้อตกลงหยุดยิงและการเปิดสงครามการช่วยเหลือ และเปิดส่งความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมเข้าไปในฉนวนกาซา ฟิลิปปินส์หลายล้านคนเข้าคูหาเลือกตั้งกลางเทอม นะฮะมานิลาวัดใจศึกตระกูลมาโกสกับตูเตเต้คือฮาคาดอดีตประธานาธิบดีโรดริโกตูเตเต้ในคุก ICC คาดชนะเลือกตั้งแบบแลนสไลด์ นายกเล็กเมืองดาวาว สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่าประชาชนฟิลิปปินส์หลายล้านคนต่อแถวยาวท่ามกลางอากาศที่ร้อนจัด เข้าคูหาเลือกตั้งกลางเทอมเป็นเสมือนโพลวัดกระแสความนิยมระหว่างตระกูลมาโกสและตระกูลตูเตเต้ ในไกลๆนะครับ คือฮาอดีตประธานาธิบดีฟิลิปปินส์ผู้อื้อฉาวนะครับโรดริโกตูเตเต้ที่อยู่ในศาล อาญาระหว่างประเทศหรือ ICC ที่กรุงเฮกคาดจะชนะเลือกตั้งแบบแลนสไลด์นายกรัฐมนตรีเมืองดาวาวฐานเสียงเดิม หลังนับคะแนนไปแล้วถึง 60% นะครับในขณะที่ร้อนระอุ กล้องติดตามตัว นะฮะเข้า เมือง ระอุนะครับกล้องติดตามตัวเข้าเมืองทรัมป์ ICE โชว์นะครับภาพ ฉายนาที วิกฤต จับภาพนายกเทศมนตรีอเมริกันผิวสีคนดังนะครับเห็นต่างบุกคุกเอกชนพังผู้อพยพในรัฐนิวเจอร์ซีย์ สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่าเป็นภาพอื้อฉาวหน่วยเข้าเมืองสหรัฐอเมริกา ICE จับกุมนายกเทศมนตรี อเมริกันผิวสี โมครัสลาฟ บาราคา อ้างบุกรุกเรือนจำเอกชนนะครับขังผู้อพยพในรัฐนิวเจอร์ซีย์ กลายเป็นเรื่องอื้อฉาวนะครับต่อความเป็นหลักประชาธิปไตยและเสรีภาพ ภายใต้รัฐบาลของทรัมป์นะครับตาลิบันก็มีการห้ามเล่นหมากรุก ทั่วอัฟกานิสถานหวั่นเข้าสู่การพนัน ตาลิบันประกาศห้ามเล่นการพนัน อย่าง ตาลิบันประกาศห้ามเล่นหมากรุกทั่วอัฟกานิสถานแบบไม่มีกำหนด หลังจากเกิดข้อกังวลว่าอาจจะทำให้เข้าสู่การพนันซึ่งขัดต่อกฎหมายศีลธรรมของประเทศ ตาลิบันได้ทยอยออกกฎหมายและข้อบังคับทางสังคมต่างๆ ที่สะท้อนการตีความทางกฎหมายอิสลามแบบเข้มงวดสุดโต่งนับตั้งแต่กลับเข้ามายึดอำนาจปกครอง อัฟกานิสถานในปี 2021 โฆษกของสำนักงานกีฬาแห่งอัฟกานิสถานนะครับบอกว่าหมากรุกในกฎหมาย ชาริอะห์ถือว่าเป็นการพนันรูปแบบหนึ่งซึ่งเป็นสิ่งต้องห้ามตามกฎหมายว่าด้วยการส่งเสริมและการป้องกันความชั่วร้ายที่รัฐบาลของตาลิบันประกาศใช้เมื่อปีที่แล้ว ในขณะที่ข่าวดีชั่วคราวหรือถาวรปรากฏว่าปักกิ่งและวอชิงตันประกาศสงบศึกอย่างเป็นทางการ ทางการค้า 90 วัน ลดภาษี 115% นะครับ เล็งนัดหารือสางข้อขัดแย้งต่ออีกระลอกหนึ่ง อเมริกันและจีนบรรลุข้อตกลงภาษีศุลกากรระหว่างกันลงที่ 115% นับเป็นการชั่วคราวนะครับนาน 90 วันรวมทั้งเห็นพ้องสานต่อการหารือเพื่อแก้ไขความขัดแย้งและยุติสงครามที่บั่นทอนแนวโน้มการเติบโตทางเศรษฐกิจโลก และ ฉุดตลาดการเงินดำดิ่งมาก่อนหน้านี้ในขณะที่งามไส้ฮะปรากฏว่าดัชนีการรับรู้ประชาธิปไตยนะครับของคนทั่วโลกมองว่าสหรัฐอเมริกามีแง่ลบมากกว่าจีน ประชาชนทั่วโลกมีมุมมองนะครับเชิงบวกต่อสหรัฐอเมริกาลดลงตลอด1ปีที่ผ่านมา และ ตกต่ำยิ่งกว่าจีนในเวลานี้ตามการศึกษามุมมองด้านประชาธิปไตยประจำปีที่มีการเผยแพร่ดัชนีการเรียนรู้ประชาธิปไตยซึ่งนำโดยองค์กรที่ไม่แสวงหาผลกำไร ไม่ได้มีรายละเอียดลงลึกถึงเกณฑ์ในการใช้การศึกษาแต่ข้อมูลของมูลนิธิยืนยันว่าจุดประสงค์ของการวิจัย เพื่อปกป้องและยกระดับค่านิยมเดโมคราซีหรือประชาธิปไตย เรื่องของสงครามยูเครนกับรัสเซียนะครับตอนนี้หลังจากที่ยุโรปได้มีการหารือกันว่าจะต้องมีการหยุดยิงภายใน 30 วันวลาดิเมียร์ปูตินก็ยืนยันนะครับว่าจะมีการเจรจาที่อิสตันบูลนะครับที่ตุรกี ปรากฏว่าเซเลนสกี้กระโดดรับทันทีและท้าวลาดิเมียร์ปูติน ว่าจะต้องไปเจอ กันที่อิสตันบูลตัวต่อตัวปรากฏว่า หลังจากคำประกาศของเซเลนสกี้นะครับเด็กน้อย ผู้โอหังสิ่งที่ตามมาโดรนจำนวน108ลำ ถล่ม นะครับยูเครนอย่างหนัก นะครับซึ่งทำให้ยูเครนได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมากนะครับขณะเดียวกันการเจรจาก็จะดำเนินต่อไปแต่ความโอหังของเซเลนสกี้ นะครับและขาดประสบการณ์ทำให้ประเทศของเขากำลังเข้าสู่สถานการณ์ที่ลำบากมากขึ้น เรื่องของ democracy หรือประชาธิปไตยฮะองค์กรที่ไม่แสวงหาผลกำไรได้มีการประเมินระยะเวลา1ปีที่ผ่านมา หลักการปกครองที่เรียกว่า democracy หรือประชาธิปไตยของสหรัฐอเมริกากำลังย่ำแย่ลงแตกต่างนะครับจากจีนที่มีค่านิยมที่ดีขึ้น เมื่อสื่อมวลชนถามถึงเหตุผลและมุมมองนะครับที่มีต่อสหรัฐอเมริกาที่ย่ำแย่ลงฮะผู้วิจัยคืออันเดอร์ฟรักซ์สมุสเซนนะครับอดีตเลขาธิการ องค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโตซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งองค์กรนะครับบอกว่าประธานาธิบดีทรัมป์ เข้ามาเปิดสงครามทางการค้าด่าทอ ประธานาธิบดียูเครนกลางห้องทำงานรูปไข่ทอดทิ้งพันธมิตรซึ่ง ให้รู้สึกผิดหวังนะครับสิ้นหวังในขณะที่ทำให้ศัตรูนั้นกลับมีการฮึกเหิม ไม่ใช่เรื่องที่น่าประหลาดใจนะครับมุมมองต่อสหรัฐอเมริกาแย่ลง แม้แต่คน กลุ่มคนอย่างผมยังเคยชื่นชมสหรัฐอเมริกาแต่สิ่งที่สหรัฐอเมริกายืนยันปกป้องมาตลอดชีวิตนะครับซึ่งการศึกษาในมุมมองต่อทรัมป์นั้นปรากฏว่าเป็นลบนะครับใน 82% จากทั้งหมด100 ประเทศที่ทำให้การสำรวจซึ่งถือว่ามากยิ่งกว่าประธานาธิบดีวลาดาเมียร์ปูตินของรัสเซียด้วยซ้ำไป และประธานาธิบดีสีจิ้นผิงถูกมองในแง่ลบ ใน 61 ประเทศและ 44 ประเทศตามลำดับ นะครับซึ่งผลก็ออกมาผลการศึกษาถูกเผยแพร่ ออกมาการประชุมสุดยอดประชาธิปไตยโคเปนเฮเกนซึ่งมีการจัดระหว่างวันที่ 14 13 และ 14 พฤษภาคมสรุปคือ democracy หรือประชาธิปไตยสหรัฐอเมริกากำลังแย่ลง นะครับพวกที่คลั่งประชาธิปไตยต้องรู้นะครับว่าตอนนี้หลักประชาธิปไตยตอนนี้กำลังแย่ลงตามลำดับและมีการประเมินว่าตอนนี้จีนดีกว่าด้วยซ้ำไป นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทีฆายุโก โหตุ มหาวชิราลงกรณ์ ปวงชาวไทยถวายพระพรวรางกูลทะเลิงทวัน สืบราชไอสูร เจิดจำรูนพระเจ้าแผ่นดินสินักรา แผ่นดินไทย ในรัชกาลที่10ทรง อุทิศ เพื่อปวงประชาสืบสารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ แผ่นดินไทยมีความศักดิ์สิทธิ์ฤทธา มีใจเมืองเป็นศูนย์พลังแห่งความรุ่งเรือง มีพระหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง คุ้มครองปกปักรักษา แต่แผ่นดินก็ต้องมีพระผู้นั่งเมืองด้วยผู้มีบุญญาธิการมาผ่านพิภพเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ที่ได้ผ่านการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครบพลังศักดิ์สิทธิ์ฤทธา เป็นพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ์ มหิศรภูมิพลราชวรางกูลกิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบศรราชวโรดมบรมนาถบพิตรพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอเดชะพระทรงเป็นพระมิ่งขวัญพระบุญญาธิการดังร่มโพธิ์ใหญ่ พระบารมี นำชาติพ้นภัยราษฎรเดือดร้อนณแห่งหนใดทรงรีบช่วยด้วยพระเมตตา ทรงเป็นกษัตริย์จอมทัพเกรียงไกร ทรงเป็นกษัตริย์นำราชให้จิตอาสา ทรงเป็นกษัตริย์ ดวงใจของไทยประชา ทรงเป็นกษัตริย์ที่รักนคราเหนือยิ่งสิ่งใด ขอรัชกาลที่10ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน